ว่ากันว่าหลวงพ่อแดงนี่พกเหรียญหลวงพ่อฉุยไว้ในย่ามเลยพ่อแดงก็วัดเขาบันไดอิฐนี่ก็ระดับแบบเสื้อเกราะเมืองเพชรโอ้โห
ใช่ใช่ คือพระเพชรบุรีเนี่ยท่านมีทั้งพ่อฉุยพ่อแดงพ่อทองสุข
ผมชอบพ่อทองสุขตโนดหลวงมากเลยผมรู้สึกว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากๆโอ้โหนี่ก็ออกแบบดูครับมีดอกไม้มีลวดลายคือพระในยุคนั้นซึ่งต้องบอกว่านานมากปี65
คือเขาแกะมีวิญญาณ
2465
ใช่นี่101 ปี
ครับ
101 ปีแล้ว
แล้วยังโอ้โหความสวยงามขนาดนี้
คิดเอาแล้วกันว่า 101 ปีลมดำยังดำอยู่เลย
พี่ออส ด้วยความที่สวยงามขนาดนี้
ครับ
ผมว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้อะที่จะโดนสวดโดนอะไรเงี้ยจะตอบคนที่เขามาสวดพระอย่างเงี้ยยังไงทำไมสวยขนาดนี้
อ๋อมัน ของทุกอย่างมันพิสูจน์ได้ครับเราต้องรู้จริงก่อนว่า
เออ อืม
ลมดำ100 ปีเนี่ยมันต้องแห้ง
ครับ อืม
มันต้องแห้ง
อืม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 
นะครับ จะไม่ขึ้นเงา
ครับ
มันจะเป็นออกลุ่งๆแห้งๆนะ
ออกแห้งจริง
ต้องแห้งครับ
แห้งไม่
ต้องแห้ง
เงาไม่
ใช่